ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ท่านครับ ทุกคน บ่ว่าไกลก็ดี ใกล้ก็ดี มื้อนี้มาอยู่เขื่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายมุมสูงที่สุดของเขื่อนอ่างเก็บน้ำคลองลำโพง มาอยู่ตรงหน้าองค์หลวงปู่นี่แหละ องค์พระ นี่มาถ่ายตรงที่ว่าประตู นี่ท้ายที่ว่าคลองลง ไอ้ส่งน้ำลงไปข้างล่างอะ ในคลองอะ คลองลำโพงอะ ที่ออกแม่น้ำอะ นี่นะ ที่น้ำล้นนะ ตรงสปริงเวย์นะ เนี่ย ตอนนี้น้ำก็ล้นอยู่พี่น้อง น้ำล้นสปริงเวย์ ฝนตกแฮง เพราะว่ามันล้นบ่แฮงหลาย เพราะเขาปล่อยลงพุ้นหลาย ปล่อยไปก้นเขื่อน ปล่อยท่อระบายอยู่ก้นเขื่อนลงพุ้นหลาย ก็เลยบ่ค่อยแฮง ก็เลยบ่ล้นแฮงเด้ คันบ่ปล่อย ถ้าเราล้นแฮงแล้วสปริงเวย์ ปล่อยอยู่ล่างว่าเสียงตั้งตั้งตั้ง เสียงน้ำ เสียงเขาปล่อยประตู แต่เขียนขึ้นเลยล่ะ เนี่ย ประมาณนี้พี่น้อง ก็เลยมาถ่าย ขึ้นมาถ่ายมุมสูงกันนะพี่น้อง มันก็เป็นเลยนะ นี่ ตรงเข้ามาทางไหนเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย ตรงนี้กลับรถนี่ นี่สูงสุดที่สูงสุดนะ ตรงที่มาถ่ายตรงฝั่งสปริงเวย์ นี่ตรงหน้าเขื่อนพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม น้ำก็ถือว่าเยอะพี่น้อง น้ำเยอะ ฝนตกเข้าเมื่อคืนเนี้ยตกหลาย เนี่ยเป็นป่าไม้ เบญจพรรณทางหน้านี่เป็นป่าไม้ เป็นป่าอย่างอยู่ข้างองค์หลวงปู่นี่แหละ เป็นสันขึ้นมาเห็นไหม มันก็เป็นป่าไผ่ ผู้มาหาหน่อไม้ สมัยก่อนหาหน่อไม้ไปแกงกัน หน่อไม้ไปขายกันนี่แหละ หน่อไม้ไปเขา หน่อไม้ขาย หน่อไม้ไร่ หลาย พี่น้อง หลายจัง ประมาณนี้พี่น้องเด้อ นี่จุดสูงสุดของเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้พี่น้อง ครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว EP หน้าจะให้เบิ่งใหม่ สวัสดีครับ